สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ ทรูมูฟเอช มีข่าวดีมาบอกนะคะ เปิดวิธียืมเงิน ทรู หนึ่งหมื่น บาทไม่มีดอกเบี้ยสำหรับลูกค้า ทรูมูฟเอช หลัง ทรูมันนี่ และ แอสเซนด์ นาโน เปิดตัว Micro Credit บริการยืมก่อนคืนทีหลัง ทรูมันนี่ และ แอสเซนด์ นาโน เปิดตัวนวัตกรรมการเงิน Micro Credit บริการยืมก่อนคืนทีหลัง เพิ่มสภาพคล่องให้ลูกค้า ทรูมูฟเอช รายเดือน และผู้ถือบัตร ทรูการ์ด ผ่าน e-wallet โดยปล่อยสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เพียงมีบัตรประชาชนใบเดียว สมัครได้เลยวันนี้ที่ True Shop ทั่วประเทศ พร้อมรับวงเงินสูงสุดถึง สี่ เท่า พิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนแรก วันนี้แอดมินจะมาเปิดวิธียืมเงิน ทรู หนึ่งหมื่น บาท ผู้กู้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับคุณสมบัติและวิธีสมัคร Micro Credit นะคะ มีดังนี้ คุณสมบัติของผู้สมัคร สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ลูกค้า ทรูมูฟเอช บุคคลธรรมดาแบบรายเดือน มีอายุการใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และไม่มีค่าบริการคงค้าง มีประวัติการชำระค่าบริการที่ดี และเอกสารประกอบการสมัครนะคะ บัตรประชาชนตัวจริง วิธีขอสมัครใช้งาน Micro Credit นะคะ หนึ่ง ลูกค้ามาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ที่ ทรู พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง สอง ทำการยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ ทรู สาม การกรอกข้อมูล ลูกค้าทำการกรอกข้อมูลเบื้องต้น พร้อมทำการยินยอมเงื่อนไขต่างๆ บนแอปพลิเคชัน สี่ ได้รับการอนุมัติสินเชื่อผ่าน เอส เอ็ม เอส ห้า เบิกเงินสดจากวงเงินสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet อ่ารายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อนะคะ หนึ่ง ให้บริการสินเชื่อโดยบริษัท เอส เอ็น Nano จำกัด สอง บริการสินเชื่อสำหรับลูกค้าที่ตรงตามคุณสมบัติที่บริษัทได้กำหนดนั้น สาม ระยะเวลาแบ่งจ่ายขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัท สี่ ดอกเบี้ยโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เฉพาะเดือนแรก ของทุกการเบิกใช้สินเชื่อภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยปกติของบริษัทอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ห้า การคิดดอกเบี้ยจะคิดแบบลดต้นลดดอกตามยอดเงินที่เบิกใช้จริง หก การเบิกใช้สินเชื่อเงินจะโอนเข้าบัญชี True Money Wallet ซึ่งผูกกับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ลูกค้าระบุในคำขอ เจ็ด เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด และ แปด หากมีข้อสงสัยเรื่องวิธีการสมัคร และรายละเอียดของสินเชื่อ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าของบริษัท โทร หนึ่งสองสี่ศูนย์ กด สาม และนี่คืออัปเดตล่าสุดสินเชื่อ Micro Credit จาก ทรู นะคะ